สูตรน้ำบ๊วยโซดาแก้ว สิบหก ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำบ๊วยหนึ่งช้อนโต๊ะ ลูกบ๊วยลูกใหญ่หนึ่งลูกค่ะ เอาเม็ดออกค่ะ ใส่น้ำเชื่อมสองออนซ์ค่ะ ใส่โซดาสี่ออนซ์ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันและใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำบ๊วยโซดาดื่มเย็นๆชื่นใจค่ะ